ก็สวัสดีครับ จากร้านชัยศรีแบตเตอรี่ บ้านแม่สลองในนะครับ วันนี้มาแจ้งเหตุผล จี เอส ไซส์ สี่สิบห้า แอมป์ไซส์รถเก๋งนะครับ แบตกับขั้วนะครับ ลบเป็นบวก นะครับขั้วลบ ขั้วลบเป็นขั้วบวก ขั้วบวก เป็นขั้วลบนะครับ อ่าลองจะ ถ้าตามหลักวัด บวกเป็นบวก ให้ดู บวก อ่าเป็นบวก นะครับ จะวัดไม่ขึ้น นะครับ ถ้ากลับ เอาบวกมาเป็นลบ จะวัดขึ้นนะครับ นะครับ เนี่ย สาเหตุ เกิดขึ้นขึ้นคือแบตไฟหมดน็อกนะครับ อ่า แบตเลยไฟเลยกลับขั้วนะครับทีนี้ เดี๋ยวดูยังไงเราจะเอากลับขั้วมาได้นะครับ จะลองดูก่อน นะครับ ว่าให้ ขั้วบวกก็เป็นขั้วบวกขั้วลบมันเป็นขั้วลบ นะครับ อ่าขอบคุณครับจากร้านชัยศรีถ้าทำยังไงได้เดี๋ยวผมจะเตือนให้ดู นะครับอันนี้คือเป็นประสบการณ์กับเจ้าของรถ นะครับ ลบเป็นบวกบวกเป็นลบ ครับผมขอบคุณครับ